สวัสดีครับ คุณหลวงนิสสันเองครับ วันนี้อยู่ที่ปุณณวิถีนะครับ รถคันข้างนอกนั้นนะครับ เดี๋ยวกำลังจะจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษให้นะครับ เป็นกระบะแคปออโต้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่ารุ่นนี้มีดียังไง คันนี้นะครับเป็น NAVARA King Cab E Auto นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นในส่วนของตัวยกสูงแล้ว Caliber สีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่จะไม่ผลิตแล้วจะผลิตตัวที่เป็นตัวแพงไปเลย แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวถูกตัวนี้เป็นตัวกลางที่จะไม่ทำแล้ว ราคารุ่นนี้คือ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของตัวสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันก่อน NAVARA King Cab Caliber E เจ็ด Auto นะครับ สเปคจริงก็จะเหมือนพวกในส่วนของตัว Black Edition ที่เป็นตัวทั้ง สี่ ประตูและตัว สอง ประตู รุ่นนี้เกียร์ออโต้เหมาะกับลูกค้าที่เน้นใช้งานส่วนตัวนะครับ ไม่ได้อยากใช้เกียร์ธรรมดา ไม่ได้บรรทุกหนักมาก ก็ใช้เกียร์ออโต้ขับสบายๆในเมืองก็ว่าไปนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ กระจังหน้า interlock ไฟหน้า quad แอล อี ดี สี่ ดวง ยังไม่มีไฟตัดหมอกเหมือนกัน ล้อแม็กเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ จริงๆลายนี้มันลายเดียวกับตัว Pro ทู นี่คันนี้นะครับ Pro โฟร์ คันนี้ Pro โฟร์ แต่ว่าแค่แม็กคันนี้ทำเป็นสีบรอนซ์แค่นั้นเอง บันไดข้างมีให้กล้องรอบทิศทางมีให้นะครับบันไดข้างจะเป็นสีดำ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลัง Caliber สัญลักษณ์ประจำรุ่น แล้วก็เป็นรุ่น E คันนี้สีบรอนซ์เงินไม่มีค่าสีเพิ่มนะครับ แปดสองห้า เป็น push start แล้วเป็นกุญแจอัจฉริยะแล้วเป็นเบาะผ้า รุ่นนี้เป็นเบาะผ้า แล้วก็ในส่วนของ cab เป็นแบบ Open Cab เดิมๆจะไม่ได้มีเบาะ cab มาให้นะจะซื้อติดเพิ่มให้ลูกค้าไป ในส่วนของตัวภายในรูปร่างหน้าตาคอนโซล รุ่นนี้เป็น Euro Five แล้วนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า Euro Five มีระบบ ดี พี เอฟ คอนโซลหน้าเป็นแบบของตัว Terra เรียบร้อยแล้ว กล้องรอบทิศทาง Around View Monitor มีมาให้ เกียร์ออโต้เจ็ด speed มาพร้อม manual mode แล้วก็แอร์ออโต้ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วย พวงมาลัย multifunction ก็มีในส่วนของตัวปรับเครื่องเสียงพวงมาลัยได้ แล้วก็ในส่วนของตัว Cruise Control สามารถตั้งความเร็วอัตโนมัติได้ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ เบาะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปนั่งดูข้างบนก่อน กุญแจอัจฉริยะหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ่ายให้ดู แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอ หน้าจอเรือนไมล์หน้าจอในส่วนของตัววิทยุแล้วก็กล้องรอบทิศทาง เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องรอบทิศทางเวลาแสดงผลแสดงผลยังไง เดี๋ยวให้มันเชื่อมต่อจอบูตเรียบร้อยก่อนนะ นี่ โอเค กล้องรอบทิศทางเป็นแบบนี้นะครับ Around View Monitor ของ Nissan แล้วก็สามารถกดเลือกดูในส่วนของตัวกล้องด้านหน้าได้ด้วย ในส่วนของตัวราคานะครับแคมเปญโปรโมชั่นเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกิดลูกค้าซื้อจากไฟแนนซ์นะครับลดให้เหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขสวยๆเลย หกเก้าเก้า ถ้าเกิดซื้อสดจะลดน้อยกว่านะครับลดน้อยกว่ากันหมื่นหนึ่งจะเหลือ เจ็ดแสนเก้าพัน ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เราจะมีแถมในส่วนของตัวฟิล์มกรอบป้ายผ้ายาง liner ให้ แต่ว่าถ้าเป็นแคปหกเก้าเก้า คันนี้จะไม่มีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำราคาให้มันสวยๆแหละ ไม่งั้นมันจะดูเลขมัน หกเก้าเก้า แบบมันดูสวยน่าซื้อดีนะครับ เพราะนั้นก็เลยทำแคมเปญโปรโมชั่นลดราคามาให้ทำของแถมให้ แต่ว่าลูกค้าซื้อต้องจ่ายค่าประกันภัย ค่าจดทะเบียน ค่ามัดจำป้ายแดงเองนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจกระบะแคปออโต้นะครับ อยากใช้งานอยากได้รถเรียบๆไม่ใช่แต่งแบบ Black Edition รุ่นนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ เพราะว่าได้เป็นเอ่อ King Cab Caliber ยกสูงมีกล้องรอบทิศทาง แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start กุญแจอัจฉริยะพร้อม Immobilizer นะครับ ในราคา หกเก้าเก้า ราคานี้ก็น่าจะเร้าใจอยู่นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ